สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปังปีนา และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงผู้หญิงที่ปังมากๆอีกคนหนึ่ง คนนี้เราเชื่อว่าคนส่วนใหญ่รักเขาไม่ค่อยมีคนเกลียดเท่าไหร่ คนคนนั้นก็คือ เจ้าหญิงไดอาน่านั่นเอง พอพูดถึงเจ้าหญิงไดอาน่าทุกคนก็คงนึกถึงภาพที่เธอไปกอดกับเด็กที่เป็นโรคเอดส์คนหนึ่ง ก็คือแสดงให้เห็นถึงความแบบว่า ความอบอ้อมอารี แต่ทุกคนเคยรู้ไหมว่าชีวิตจริงๆของไดอาน่าเป็นยังไง อ่ะงั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่ากัน ก็เจ้าหญิงไดอาน่าก็เป็นลูกของจอห์นสเปนเซอร์ เอิร์ลสเปนเซอร์ก็เป็นหนึ่งในพวกชนชั้นสูงกับฟรานซิสแชนคิด และในการที่ไดอาน่าเป็นลูกของเอิร์ล หมายความว่าเขาจะได้รับยศเป็นเลดี้ ดังนั้นไดอาน่าเกิดมาได้ยศว่าเลดี้ไดอาน่าสเปนเซอร์ ไดอาน่าเกิดที่พาร์คเฮาส์ในซันริงแฮม ซึ่งซันริงแฮมเนี่ยเป็นที่ของพวกราชวงศ์ ดังนั้นระหว่างที่ไดอาน่าโตขึ้นมา ไดอาน่าก็รู้จักพวกราชวงศ์เป็นอย่างดี เพราะว่าควีนอลิซาเบธอ่ะชอบพาลูกๆของเขามาพักผ่อนที่นั่น เพื่อนเล่นของไดอาน่าก็จะเป็นลูกสองคนสุดท้ายของควีนอลิซาเบธ แอนดรูว์กับเอ็ดเวิร์ด และในตอนที่ไดอาน่าอายุได้7 ขวบ พ่อแม่ของเขาก็ได้หย่าร้างกัน และพ่อของไดอาน่าก็ได้แต่งงานใหม่ และความสัมพันธ์ของไดอาน่ากับแม่เลี้ยงอ่ะก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดี ไดอาน่าเคยพูดในสัมภาษณ์ว่า เขารู้สึกว่าวัยเด็กของเขาอ่ะไม่มีความสุขเลย พูดรวมๆก็คือแบบว่า มันไม่มีความสุขเลยสักนิดเดียว ในช่วงแรกๆนั้นพ่อของไดอาน่าก็จ้างครูมาสอนที่บ้าน เป็นการ homeschool แต่พอไดอาน่าเริ่มโตขึ้นอ่ะ พ่อเขาก็เริ่มส่งเขาไปโรงเรียนประจำ ไปที่นู่นไปที่นี่ไปเรื่อยๆ แต่ไดอาน่าก็เริ่มรู้แล้วไงว่าการเรียนไม่ใช่ทางของเขา แต่พ่อเขาก็ยังแบบว่าสนับสนุนให้เขาไปเรียนอยู่ดี จนสุดท้ายไปจบที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่พอไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ได้แค่เทอมเดียว นางบินกลับมาอังกฤษเลย แล้วนางก็บอกว่า พ่อหนูไม่อยากเรียนแล้ว หนูจะไปทำงานที่ลอนดอน และนางก็ไปลอนดอนเลย ตอนนั้นนางอายุแค่ 17 ปีเอง ระหว่างที่อยู่ลอนดอนอ่ะ ไดอาน่าก็เช่าห้องอยู่กับเพื่อนอีก2 คน ก็แล้วเขาก็หางานทำ แต่งานที่เขาทำอ่ะ มันก็ไม่ใช่งานที่แบบว่า ได้เงินเยอะอะไรนะ เขาก็เป็นแบบพี่เลี้ยงเด็ก และการพบกันครั้งแรกของไดอาน่ากับชาลส์ คนที่เขาจะแต่งงานด้วยก็ไม่ได้โรแมนติกอะไรเลย เพราะว่าตอนนั้นอะชาลส์เดทกับพี่สาวของไดอาน่าอยู่ และหลายปีผ่านไปเขาก็ได้พบกันอีกครั้ง และชาลส์เจอไดอาน่าครั้งนี้ก็คือเลิกกับพี่สาวของไดอาน่าไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสนใจในตัวไดอาน่า แล้วก็เข้าไปขอนางแต่งงานเลย และไดอาน่าก็คือแบบว่า Prince of Wales คนนี้คือ Prince of Wales เป็นเจ้าชายคนที่จะได้เป็น king คนต่อไป มาขอเขาแต่งงาน ตอนนั้นไดอาน่าอายุได้ 19 ปีก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ตอบตกลงไปเลย งานแต่งงานของเขาก็ยิ่งใหญ่อลังการ เราเชื่อว่าใครที่เกิดทันก็คงได้ดู ทุกคนก็เอาไปเขียนข่าวกันว่าเนี่ย ทุกอย่างเหมือนในเทพนิยายเลยเป็น fairy tale มากไดอาน่าคือชุดสวยมาก แล้วก็แต่งงานกับเจ้าชาย เจ้าชายในอุดมคติคือแบบว่าทุกอย่างคือดีไปหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นทุกคนยังไม่รู้ถึงหายนะที่จะตามมา เพราะว่าชาลส์มีคนรักอยู่แล้ว ไดอาน่ากับชาลส์มีลูกด้วยกันสองคน วิลเลียมกับแฮร์รี่ ก็เขาก็บอกกันว่าวิลเลียมอ่ะเกิดมาเป็นรัชทายาท แต่แฮร์รี่อ่ะเกิดมาเป็นตัว spare หลังจากเขามีลูกได้สองคนก็คือชาลส์ก็กลับไปอยู่กับคนรักเก่า ส่วนไดอาน่าก็เริ่มไปมีชู้ ทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งสองฝ่ายมีชู้ แล้วก็แบบว่าก็ยังไปออกงานด้วยกัน แต่สุดท้ายในปี 1992 ก็มีการประกาศออกมาว่าทั้งสองได้แยกทางกันแล้ว ไม่ได้หย่านะ แค่แยกทาง ทุกคนก็คงสงสัยว่าเป็นอย่างนี้มาได้ตั้งนาน แล้วทำไมเพิ่งมาประกาศแยกทาง เพราะว่าช่วงนั้นอะมันมีสายโทรศัพท์ที่แบบว่าหลุดออกมา
Oh my god.
ว่าแบบว่าชาลส์กับคนรักของเขาคุยกันคุยอะไรกัน แล้วไม่ใช่แค่ของชาลส์นะ ของไดอาน่าก็มีของไดอาน่ากับคนรักคุยกัน หลังจากนั้นอะก็เลยมีการประกาศออกมา ในช่วงนั้นไดอาน่าก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเขาอะเป็นโรคบูลิเมีย ทุกครั้งที่กินอะไรเข้าไปก็จะล้วงคอออกมา แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยจนบางทีเขาทำร้ายตัวเอง ก็ตอนนี้คนที่ได้เห็นสัมภาษณ์นี้ทั้งหลายก็ค่อนข้างจะเข้าข้างไดอาน่าไปทั้งหมดเลย และสุดท้ายในปี 1996 ทั้งสองคนก็ได้หย่าขาดกันจริงๆ อ่ะแล้วก็มาพูดถึงงานของไดอาน่าดีกว่า ก็ไดอาน่าค่อนข้างจะเป็นคนที่sensitive กับเด็ก เพราะเขารู้สึกว่าวัยเด็กของเขาอ่ะมันไม่มีความสุข เขาก็เลยพยายามจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆ ให้ดีขึ้น และเขาก็ค่อนข้างจะ concern เกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโรค HIV หรือว่าเป็นเอดส์นั่นเอง ไดอาน่าเป็นคนแรกเลยมั้งที่แบบว่ากล้าเข้าไปจับตัวกล้าเข้าไปกอดกับคนที่เป็นโรคเอดส์อะพอคนในสมัยนั้นอะคิดว่าการเป็นโรคเอดส์อะคือเชื้อโรค และถ้าเราไปเข้าใกล้คนที่เป็นโรคเอดส์เราจะติดโรคเอดส์ด้วย ซึ่งมันไม่ใช่ไง และไดอาน่าก็ยังเข้าร่วมโครงการที่แบบว่าแบนทุ่นระเบิดที่ถูกทิ้งไว้หลังสงคราม โดยเป็นรูปที่ทุกคนคงเคยเห็นอยู่แล้วนะ รูปที่ไดอาน่าใส่ชุดกันระเบิด แล้วก็ไปเดินอยู่ในที่ดินที่มีทุ่นระเบิดเต็มไปหมดเลย เขาทุ่มเทสุดตัวในการทำอะไรอย่างนี้มากๆ แต่น่าเสียดายชีวิตของไดอาน่าก็จบลง 1 ปีหลังจากที่เขาหย่าจากชาลส์ มีเหตุการณ์รถคว่ำที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส และผู้ประสบอุบัติเหตุก็คือเจ้าหญิงไดอาน่ากับโดเดียฟาเยตซึ่งเป็นคนรักของไดอาน่าในตอนนั้น และในคืนนั้นอะ หลังจากที่ไดอาน่าโดนเอาไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว ไดอาน่าก็เสียชีวิตลง โดยมีอายุเพียงแค่ 37 ปี และเราจะเรียกงานศพของไดอาน่าตอนนั้นได้ว่าเป็นงานศพที่คนโศกเศร้ากันมากที่สุดเลยก็ได้มั้ง เพราะว่าดอกไม้ที่คนเอามาวางหน้า Buckingham Palace คือเยอะมาก แล้วก็ยังคงเห็นได้ว่าวิลเลียมกับแฮร์รี่ลูกของไดอาน่าก็ยังออกมาพูดเรื่องของเขาบ่อยๆ และในสำนักข่าวต่างๆ ก็ยังพูดเรื่องของไดอาน่าบ่อยๆ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าไดอาน่าเป็นคนที่จากไปแล้ว แต่ไม่เคยถูกลืมเลย ถึงแม้เขาจะจากเราไปแล้วกว่า 20 ปีก็ตาม อ่ะงั้นวันนี้คลิปเราก็จะจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย